บอลจับต่อไปบอลจับห้ามองเด็กค่ะบอลก็บอลแกบอลแกเลยของใครใครเอ่ยห้านเปล่าออีกออีกกอกอี่อีอีกีอีกอีีกคีกออีกอีกไอีี เกาๆเค่อยแก่นะโอเคไม่ดาทีเดียวนะทีเดียวค่ะเริ่มต้นปีมอเ่มเอ้เเอ้ซ็กเ่อ้ไม่มีขอยากนะายบล้วไม้าอวันด้วยคปวดากปวบเลยว่าดีมากสุดสุดๆก็คือเอามานมาจับนั่นเอง อ้ไี่มามว่าดีมากดียว่าใช่พี่ที่หนึ่งสองอยากยกมอที่เท้าหนักมากขึลองเก้ยลองเอ้ยไม่ได้ลยไปเอาขอกไปเอาไทีคืออะไรเนาะโอ๊กบอานี่เงี้ยลืแ้กเจอของเลยมีหกขี้นะ ปูลงมาก่อนลอ้โามอเ่อลหมอมน่อยลงมาลงมามีให้อภัยแล้วอี้พัแทนหน่วยไม่ได้ลงมาแทนได้เปล่าเยี่ยแกแลมพ่อแทมาได้เฮ้เฟินเินเ

ไปเปลืองข้าไฟอีกหน่อยนึงไปตนนี้ข่าไตอนนี้ไปาอาเสร็จแล้วมาไดู่ามาเล่ากับพี่กูพี่นุกกับกูครัวนี้าป้าไม่ต้องจับได้ของตัวเองนะสองไจับได้ของตัวเองไม่เอาอะเอะอะเะขาาาข ก็าจไวเลจ้าจิ๋มก็ฝ๋องเียบไ้เ้ไอ้เ้ขออิฟเลยนะขออิบฟเลยนะโอ๊ยใละ

คุยไม่หายเมยค้มกไปค่ะไปค่ะนี่แค่แรกคก็เป็นค่ะเพื่อนพี่เฟิร์นทำร้ายน้องนองเนี่ยน้องยังเด็กยังเล็กอยู่นะยังไงเนี่ยอพกไี่กูร่ัดะน้พวกสุ้อที่พี่เฟิร์ดอยาให้ปินหายให้ กอวฟันคืออะไรอะน้โอ๊ะซอสอไอแซกไอแซกไอแซกน้าแล้วตายค่ะไมู่ยังผูอยู่เลยผูและอะไรผู้และอะไโซ่โซ่อย่เดียวอะชั่โซ่มันูอกมามีแบบว่าเหมือนผงอะหนึ่งโซ่อะไร ไอ้วนมาครัมา่ายอยู่นะถ่ายอยู่สามนาทีไอ้วนมึงเอาอีกอีกไอ้วนเล็กขอดไว้ปะเนี่ยไอ้วนเล็กขอดไว้เปล่ามาค่ะมาค่ะคุณาบอกว่าเขาไม่อยากได้หอยแซ่บมาค่ะพี่ปต่อ ข้าวเหรอแล้วของขู่กูอยู่ไหนวะไม่เง ได้แล้วคืออะไรอ่ะแล้วใครยังไม่ได้ของขวัญแล้วเดี๋ยวค่อยแบ่กันหลังเนี้ยคืออะไรอันนั้นเหลือกล้องไข่กูไก่นุกเหรอใด้ปูพี่ปูไ,ได้ไปแล้วที่หน,น,ในูใครได้พี่หนูของน้าปูปูเป้เป้เปของเป้เหรอของเป้ของเป้ร<ม>อดแล้วรอดแล้ป